คืบหน้าก่อสร้างมอเตอร์เวย์สาย 82 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ปัจจุบันแล้วเสร็จ 6 ตอน เหลือการก่อสร้าง 4 ตอน คาดแล้วเสร็จทั้งหมดกลางปี 2569 ปัจจุบันกรมทางหลวงได้เปิดทดลองให้บริการทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย เชื่อมต่อถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้ ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร เชื่อมต่างระดับบางขุนเทียนถึงเอกชัย โดยยังไม่เก็บค่าผ่านทาง โดยกรมทางหลวงได้กำหนดความเร็วสูงสุดไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถยนต์ 4 ล้อ และจำกัดความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถบรรทุกหรือรถบัสโดยสาร เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในช่วงเปิดทดลอง ส่วนความคืบหน้าการก่อสร้างช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง 16.4 กิโลเมตร ที่ก่อสร้างต่อเนื่องจากช่วงบางขุนเทียนเอกชัย รูปแบบทางยกระดับบนถนนพระรามที่ 2 ขนาด 6 ช่องจราจร ทิศทางละ 3 ช่องจราจร ปัจจุบันการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 6 ตอนจากทั้งหมด 10 ตอน ได้แก่ ตอน 1 กิโลเมตร 20 บวก 295 ถึงกิโลเมตร 22 บวก 474 ตอน 2 กิโลเมตร 22 บวก 474 ถึง 24 บวก 670 ตอน 3 กิโลเมตร 24 บวก 670 ถึง 25 บวก 734 ตอน 8 กิโลเมตร 31 บวก 207 ถึง 33 บวก 366 ตอน 9 กิโลเมตร 33 บวก 366 ถึง 35 บวก 511 ตอน 10 กิโลเมตร 35 บวก 511 ถึงกิโลเมตร 36 บวก 645 ส่วนการก่อสร้างที่เหลือ 4 ตอนในรอบเดือนธันวาคม 2568 มีความคืบหน้าดังนี้ ตอน 4 กิโลเมตร 25 บวก 734 ถึง 26 บวก 998 ปัจจุบันเหลืองานติดตั้งชิ้นส่วนสะพานและงานติดตั้งราวสะพาน ส่วนทางขึ้นลงสมุทรสาคร 1 เหลืองานวางชิ้นส่วนสะพาน ผลงานร้อยละ 79.389 ตอน 5 กิโลเมตร 26 บวก 998 ถึง 28 บวก 664 ปัจจุบันโครงสร้างสะพานทางหลักแล้วเสร็จ เหลืองานปูผิวทาง งานตีเส้นจราจร และงานรอยต่อโครงสร้างทาง ส่วนโครงสร้างรองรับด่านเก็บค่าผ่านทางสมุทรสาคร 1 ก่อสร้างแล้วเสร็จ ผลงานร้อยละ 95.419 ตอน 6 กิโลเมตร 28 บวก 664 ถึง 29 บวก 72 การก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 เหลืองานปูผิวจราจรบนสะพาน งานก่อสร้างรอยต่อพื้นสะพาน และงานตีเส้นจราจร สำหรับทางขึ้นลงสมุทรสาคร 2 เหลืองานก่อสร้างราวสะพาน งานปูผิวจราจรบนสะพาน งานก่อสร้างรอยต่อพื้นสะพาน และงานตีเส้นจราจร ส่วนโครงสร้างรองรับด่านสมุทรสาคร 2 เหลืองานผลิตชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูป งานก่อสร้างคานขวางช่วงด่านเก็บเงิน งานยกติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน งานเทพื้นสะพาน งานปูผิวจราจรบนสะพาน งานรอยต่อพื้นสะพาน และงานตีเส้นจราจร ผลงานร้อยละ 85.250 ตอน 7 กิโลเมตร 29 บวก 772 ถึง 31 บวก 207 การก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูป และติดตั้งราวสะพาน ส่วนสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ปัจจุบันก่อสร้างโครงสร้างคานขวางและพื้นสะพานแล้วเสร็จทั้งหมด คงเหลือจุดเชื่อมต่อ ซึ่งแล้วเสร็จ 2 จุดจากทั้งหมด 5 จุด และงานติดตั้งราวสะพาน ผลงานร้อยละ 86.273 สรุปการก่อสร้างงานโยธาทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว เดือนธันวาคม 2568 ผลงานรวมร้อยละ 94.418 สำหรับทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 สายทางยกระดับช่วงบางขุนเทียน เอกชัย บ้านแพ้ว คาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มเส้นทางได้ประมาณกลางปี 2569 โดยกรมทางหลวงเตรียมการประมูลคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา O&M เพื่อเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 2571